สวัสดีค่ะ ช่องแม่บ้านติดเกมนะคะ วันนี้ก็อยู่กับร้านค้าเพิร์ลประจำวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองห้าหกห้า นะคะ ก่อนอื่นเลยต้องขออนุญาตขอบคุณสมาชิกช่องแม่บ้านติดเกมที่ทำการสนับสนุนช่องแม่บ้านแล้วก็ขอขอบคุณผู้ดูในทุกๆช่องทางด้วยนะคะ เป็นกำลังใจที่ดีมากๆนะคะ ให้กับแม่บ้าน เอาล่ะวันนี้มีชุดเศษเข้านะคะ แทนแทนแม่บ้านก็เลยเอาเศษมานะคะ มีตัวเศษอยู่พอดีก็มาดูกันเลยนะคะ ว่าเรามีอะไรซื้อกันบ้างนะคะสำหรับวันนี้ก็สิ่งแรกนะคะก็คือเออขอดูชุดเศษก่อนละกันเนาะชุดเศษในราคาแปดร้อยบาทนะคะ แต่ถ้าใครยังไม่ใช้คูปองก็ใช้คูปองด้วยนะลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะจ๊ะ ชุดเศษนะคะหล่อเท่มากคือบอกโอ้โห ดูสิทุกคนอันนี้หมุนตัวให้ดูนะคะ เดี๋ยวเอ่ออาวุธนะคะ มันราคาแปดร้อยเพราะมันได้อาวุธทั้งแบบสองแบบเลยไงดูดิหล่อเท่มากเดี๋ยวปิดผ้าคลุมให้ดูนะคะปิดผ้าคลุมก็จะเป็นอย่างนี้นะผ้าคลุมข้างหลังจะหายไปแล้วก็เดี๋ยวเปิดหมวกเนาะ เออนี่เปิดหมวกก็จะประมาณนี้นะคะ แล้วแต่เราชอบเลย แล้วก็ท่าทางเนาะ เวลากดดูในนี้มันจะไม่มีเอฟเฟกต์ให้นะคะ คือมันจะเป็นอย่างเงี้ย แต่จริงๆมันมีเอฟเฟกต์ฮารุฮารามากเลยนะ แต่ว่าเราดูในนี้มันเป็นอย่างนี้ทุกตัวเลย คือไม่มีเอฟเฟกต์นะคะ โอเคก็ชาวเศษนะคะ ดีใจด้วยนะ ถูกใจก็อย่าลืมกดซื้อนะจ๊ะ หล่อเท่มากเลยโอเค ต่อไปน้ำหนักนะคะ สามร้อยห้าสิบ เอามาขายนะคะ ในราคา เจ็ดร้อยเจ็ดสิบ บาท แล้วก็ขายถึง แปด มิถุนายนนะคะ ยังไม่มีหรืออยากจะจัดก็อย่าลืมจัดนะจ๊ะ ต่อไปค่ะ แพ็กเกจชุดพรีเมียมคูณสามนะคะ ราคา หนึ่งพันหกร้อย บาท ก็เป็นชุดพรีเมียมนั่นเองนะคะ ก็เป็นกล่องชุดอเวกนะคะ สามกล่องไปเลยจุกๆนะคะ ในราคา หนึ่งพันหกร้อย บาทนะคะ ต่อไปเป็นน้องสัตว์เลี้ยงนะ อันนี้จะเป็นเอ่อแพ็คสหายของนักผจญภัยนะคะ ราคา สี่ร้อยห้า บาท รับไปเลย สองตัวนะ เลือกตัวไหนก็ได้ จะเป็นสัตว์เลี้ยงของอาร์โทรักซิออนนะคะ น้องจะเป็นประเภทแบบแรเนาะ ก็จะมีน้องแมงป่องนะคะ เอ่อ แม่บ้านไม่ได้อ่านชื่อนะ อันนี้ตัวอะไรก็ไม่รู้เรียกไม่ถูก <laughs> เหมือนน้องม้าน้ำอ่ะ อันนี้ก็อ่านชื่อยากมากแต่ละตัว อันนี้น้องปลานะคะ อันนี้โมโมเซรัส แล้วก็พูโทราเทียมนะคะเป็นเหมือนนกอะเนาะ ก็ถ้าชอบก็จัดไปนะคะ ต่อไปแพ็กเกจเพิ่มน้ำหนักนะคะ ราคา สองร้อยห้าสิบเก้า บาท มารวมกันมามี ห้าสิบ แล้วก็ หนึ่งร้อย นะคะ น้ำหนัก ก็ซื้อได้ตระกูลละ เอ้ย ขอโทษ ซื้อได้ตัวละครละหนึ่งครั้งนะคะ ขายถึงวันที่ แปด มิถุนายน ก็จะพูดว่า ก็คือจะบอกว่าใครที่ยังไม่เคยซื้อน้ำหนักแล้วอยากซื้อ ถ้าเกิดซื้อแพ็ครวมแบบนี้ก็ลดราคาได้อีกก็จะคุ้มนะคะ แต่ถ้าใครเคยซื้อแบบแยกไปแล้วแนะนำให้ซื้อแบบแยกและลดราคาจะคุ้มกว่าเนาะ เพราะว่าเราได้น้ำหนักแค่ตัวละครละหนึ่งครั้งนะคะ สมมติว่าซื้อเคยซื้อ ห้าสิบ ไปแล้ว มาซื้อแพ็ครวมอันนี้อีกก็คือ ห้าสิบ คุณก็จะเสียฟรีเลยนะ โอเค ประมาณนี้ ต่อไปนะคะ มังกรซุกซนมายาวกลับมาขายแล้วน้อง จะเป็นกล่องสุ่มน้องมังกรนะคะ โดยที่น้องมังกร tier หนึ่งเนี่ยจะเป็นตัวสีดำแบบนี้นะคะ ส่วน tier สอง สาม สี่นะคะ มันจะเป็นสีทอง เอ๊ะเดี๋ยวก่อน เดี๋ยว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 ทุกคน เอ้ย อืม ใช่ แต่ว่าอันเนี้ยมันไม่ยอมเปลี่ยนสีให้นะคะ ทุกคนดูในกล่องนี้ก็ได้ เนี่ยมันจะเขียนอยู่ว่ามังกรดำทุกซุกซนนะคะ รุ่นที่หนึ่ง แต่ถ้าเป็นรุ่นสอง สาม สี่ปุ๊บ มันจะเป็นมังกรทองซุกซนนะคะ หรือว่ามันแยกแล้ว อืม ก็คือในกล่องเนี่ยมันจะมีมังกรสองแบบเนาะค่ะ แม่บ้านเข้าใจไม่ผิดก็จะเป็นมังกรดำกับมังกรทอง แต่ว่าถ้ามาจะเอามังกรดำเนี่ยจะมีแค่รุ่นหนึ่ง แต่ว่าสุ่มออกยากมากเลยแต่ว่าเป็นมังกรทองเนี่ยมันจะเป็นรุ่นสอง สาม สี่นะคะ โอเคแม่บ้านเข้าใจแหละ ในราคาสามร้อยหกสิบเจ็ดบาทเนาะ แล้วก็เลือกได้นะคะว่าจะเอา เออของไปตีบวก หรือว่าเป็นพวกของอเวกมา หรือว่าเป็นห่อแบบเวทมนต์ ห่อเวทมนต์ดำอะไรประมาณนี้นะคะ ลองมาจิ้มจิ้มดูได้ ทีนี้ <coughs> ถ้าใครอยากได้น้องมังกรดำก็อย่างที่บอกนะคะ มันเป็นเอ่อห่อมังกรซุกซนมายาตรงนี้มันสุ่มนะคะ น้องมังกรดำเนี่ยจะค่อนข้างออกยากสุดเลยนะ แม่บ้านก็จะได้แต่มังกรทองนะคะ แต่ก็ถ้าใครอยากได้ก็จัดไป เดี๋ยวแม่บ้านอาจจะจัดสักอันหนึ่งจะได้ไหมมังกรดำเนี่ยฮะ ไม่ครบคอลเลกชันเลย <laughs> โอเคต่อไปนะคะ อันนี้ก็เป็นแพ็กเกจเพิ่มน้ำหนักเอ่ออันที่สองเนาะราคาห้าร้อยสิบเอ็ดบาท ก็ได้น้ำหนักหนึ่งร้อยห้าสิบกับสองร้อยนะคะ มารวมกันไปเลย แล้วก็ต่อไปเป็นสุนัขจิ้งจอกขั้วโลกนะคะ ราคาสามร้อยยี่สิบบาท อย่าลืมมากดดูน้องหน้าตา tier สอง สาม สี่นะคะ น้องก็จะเป็น อันนี้จะเป็นหน้าตา tier หนึ่งกับสองนี่ก็เป็นสามแล้วก็สี่นะคะ ประมาณนี้ ถ้าเวลาน้องมีแค่สามแบบก็คือจะเรียงตามนี้เนาะ แต่ถ้าน้องมีแบบหลายๆแบบก็จะแบบมีของ tier สองด้วยอะไรเงี้ย อืม โอเค ต่อไปแพ็กเกจเพิ่มน้ำหนักขั้นสูงสุดนะคะ ราคาเก้าร้อยแปดสิบสี่บาท ก็รับไปเลยน้ำหนักสองร้อยห้าสิบกับสามร้อยนะคะ แล้วก็ใบขยายกระเป๋าสัมภาระสิบหกช่องคูณสองในราคาสี่ร้อยเก้าสิบห้าบาท รับไปเลยสิบหกช่องจุกๆนะคะ ก็จะเป็น เอ่อ ได้ไปสองอันอ่ะ ก็จะเป็นสิบหกคูณสองอ่ะ เป็นเท่าไหร่เนี่ย เออเบอร์นะคะทุกคน ต่อไปราเอ่อใบแพ็กเกจกระเป๋าห้าสิบช่องนะคะเจ็ดร้อยสามสิบห้าบาท อย่าลืมนะคะว่ากระเป๋าเราสามารถขยายได้สูงสุดตัวละครละหนึ่งร้อยเก้าสิบสองช่องเท่านั้นนะคะ ไม่สามารถเยอะไปกว่านี้ได้แล้วนะ ช่องฮอตนะคะ ชุดยูคาตะกับชุด เอ่อ บุปผาจันทรายังอยู่เนาะ แล้วก็ของผู้ชายจะเป็นชุดนี้นะคะ มีพยัคฆ์ขาวกับชุดจินเบนะคะ ยังอยู่นะคะ ใครอยากได้ก็อย่าลืมมาจัดนะ แล้วก็แพ็กเกจสัตว์เลี้ยงปาร์ตี้นะคะ ยังอยู่นะคะ อย่าลืมมาจัดกันได้ โอเค เอ่อลดราคานะคะลดราคาเป็นชุดลาฟลิฟของวิชนะคะราคาหกร้อยบาทแล้วก็ชุดหลอดเร็วของเอ่อวิสานะคะราคาหกร้อยบาทเช่นเดียวกันเป็นชุดอเวกนะคะทีนี้เต็นท์ลดราคานะคะทุกคนลดราคา สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เหลือ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบห้า บาทแล้วก็ถ้าใครยังไม่มีเนี่ยสามารถกดคูปองลดได้อีกนะคะอย่าลืมเด้อก็ อ่าแม่บ้านกดไปแล้วนะคะมันก็เลยกดซื้อไม่ได้อีกแล้วนะคะโอเคช่องเบสก็อย่าลืมมาเช็คก็ได้นะคะว่ามีอะไรให้เราน่าสอยกันบ้างอะไรที่ยังอยู่อะไรที่จะไปแล้วอะไรอย่างนี้เนาะ โอเคค่ะ ก็สำหรับเอ่อร้านค้าเพอวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะก็จะสั้นๆหน่อยนะช่วงนี้แล้วก็เอ่อถ้ายังไงก็อย่าลืมกด Like กด share กด subscribe ช่องแม่บ้านเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งติ๊งๆเอาไว้ด้วยนะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแม่บ้านเนาะแล้วก็ถ้าใครเอ่อสนใจจะซื้ออะไรคอมเมนต์บอกกันได้นะคะปรึกษาได้นะว่าจะเอาวันนี้ดีไหมอะไรนี้ไหมก็คือสามารถสอบถามได้เลยนะคะคอมเมนต์ได้ใครเสียเงินให้กับอะไรไหมชาวเศษเป็นไงกันบ้างก็พูดคุยคอมเมนต์ได้นะคะแม่บ้านไม่กัดเด้อโอเคสำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะคะไว้เจอกันใหม่สัปดาห์หน้าเด้อบ๊ายบาย